น้องลูกหมีวันนี้จะกินอะไรคะ กินอะไรลูกก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกินอะไรนะลูกนะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวรู้ว่าแม่ให้มาทำก๋วยเตี๋ยวรู้ด้วยนะคะเนี่ยรู้ด้วยนะคะวันนี้ แม่ของน้องลูกหมีนะคะเอาก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงนะ ให้พวกเราทำนะคะซื้อของมาให้นะคะให้ทำ แล้วเราก็ขอขอบคุณจาก ราชบุรีบ้านโป่งใช่ไหมแม่ ราชบุรีบ้านโป่งใช่ไหมแม่ แม่ราชบุรีบ้านโป่งใช่ไหม ที่ได้เอาผักนะคะ
แต่ไม่รู้ชื่อแก
ใช่ผักแล้วก็วุ้นเส้นนะคะแล้วก็มีผักนะคะแล้วก็มีวุ้นเส้นแล้วก็มี
ไอ้ยังไงหมอ
ข้าวต้มมัดนะคะข้าวต้มมัดเนี่ยข้าวต้มมัดนะคะ มาให้พี่น้องเราที่นี่นะคะวันนี้น้องลูกหมีน่ารักมากเลยตอนนี้ดีขึ้นเยอะนะคะดีขึ้นเยอะเลยนะคะวันนี้แม่ก็เอา ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ให้ทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะวันนี้เราก็เลยลงมือทำแม่เปิดฝาหม้อหน่อยเร็ว นี่ นะลงมือทำกัน นะคะลงมือทำวันนี้กินกันเต็มที่เบิ้ลได้ด้วยอะไรด้วยนะคะเพราะเอาของมาเยอะมากนะคะทั้งเส้นเล็กเส้นหมี่แล้วก็วุ้นเส้นนะแม่เนาะทีนี้เราออกเส้นหมี่ก่อนนะคะยังไงก็ รอดูพวกเรากันวันนี้อ้าว เดี๋ยวป้าย่าขอ ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณขอให้ แม่ของ น้องลูกหมีเนาะแล้วก็ได้ไตมานะคะได้ รักษาได้ไตมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาหาลูกเมื่อวานนี้นะคะก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะคะไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยเนาะแล้วก็ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยเหมือนน้องลูกหมีตอนนี้น้องหมีดีขึ้นมันก็ต่อไปยากมาถึงเนี่ยเสียงไม่มีแต่ก็ตอบนะคะคือรู้เรื่องขึ้นเยอะเลยอ่ะ เปียกกดออดเลยลูก ทุกคนเข้าแถวนะคะ ยืนรออย่างเดียว เดี๋ยวเปียกยื่น ช่วยให้แม่เอาเดินเข้าแถวมาเอเริ่มเลยลูก แล้วขึ้นด้านนู้นปรุงด้านนู้นแล้วขึ้นข้างบนเลยนะครับ
เอาช้อนมาช้อนนี่เอง
ขึ้นด้านนู้นเลย
ไปจ้ะลุงหมีเอาไปลุงหมีไปเดินไปนู่นไป
มันจะลวกมือเองนะ
ไม่เป็นไร
ก็นี่อ่ะขึ้นไปเลยไง ขึ้นนี้ไปเลยอย่าเดินอ้อมทำไมอ่ะ
ไป
ขึ้นนู้นเลย นั่นแหละนั่นแหละเดินขึ้นเลย
ใครไม่อิ่มเอาโฟมมานี่เด้ออย่าเอาโฟมไปทิ้งนะช้อนเก็บช้อนไปให้ดีด้วยนะเอาช้อนไปล้างด้วยนะ
ไปทางโน้น ไปนู่นเลยโอ๊ตโอ๊ตไปนู่นเลย
เดินอย่างนี้เลยให้เป็นระเบียบเดินให้เป็นระเบียบเดินไปฝั่งนี้ให้ มันจะได้เป็นระเบียบ
ไปเลย
รีบตักรีบไปเดินไปฝั่งนี้ครับไปให้เป็นระเบียบ
เปียกยื่นให้เขา
เอาโฟมมาด้วยนะเอาโฟมมาด้วยนะเก็บช้อนให้ดีเอาช้อนด้วยนะ
ใคร กินเบิ้ลใครกินเบิ้ลให้ต่อคิวนะต่อคิวนะกินเบิ้ลต่อคิว
ใครเบิ้ล รอให้รอบแรกหมดไปก่อนไป
นะถ้าใครกินเบิ้ลเนอะ
ไป ไปครับ
ต่อคิวแล้วถือถ้วยมาด้วยนะ
ไปเดินไป
ที่เราจะไม่ให้มีการ ขยะเกิดขึ้นเยอะนะคะให้คนละถ้วยแล้วก็ใครจะเบิ้ลอีกกี่ถ้วยก็ไม่ว่าเอาถ้วยเดิมมาใส่จะได้ไม่ขยะเยอะไม่งั้นโห เดี๋ยวขยะเลอะกันหมดเต็มไปหมด นะเอาถ้วยเดิมนี่แหละ ใครมาอิ่มไม่อิ่มมาเบิ้ลได้นะเบิ้ลได้
น้ำหน่อยน้ำหน่อย เท เอา
ไม่ต้องหยิบเดี๋ยวพี่เปียกจะยื่นให้นะไม่ต้องหยิบยืนคอยอย่างเดียว
พอ ไม่ยอมผมเลย ไป
ยืนคอยอย่างเดียวเดี๋ยวพี่เปียกยื่นให้นะจะได้ไม่หกเลอะเทอะ
ถือรอไว้อย่าไปโปงไม่โปงอย่าพักก่อนพักก่อน
นะใช้มือสองมือนะ
stop หยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนปรุงเร็วๆปรุงเร็วๆเพื่อนรออยู่เอาแค่พอกินปริมาณ
มือสองมือ ไปไหนละ
ไม่ต้องแดก
ไม่
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยู่
คุณหมอบอกไม่ต้องแดก
ไปไหนละ
แล้ว
นู่นหน้าบ้าน
ให้มันเดินไปนู่นเลย
อยากลงไม่ต้องแดก แดกทำเหี้ยอะไรเปลืองข้าว
มันดื้ออะ
เขาเป็นการเป็นงาน
ชิมก่อนนะชิมน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะอย่าเพิ่งปรุงก่อน
แอบเต็มบ้านมึงเสือก
กรุณาชิมน้ำก่อนว่าขาดอะไร
ชิมก่อนด้วยอย่าใส่เยอะน้ำตาลอ่ะ
นะ อย่าจะใส่อย่างเดียวนะป้าย่าขอเตือนก่อนเลยพอน้ำซุปเข้มข้นแล้วกรุณาชิมก่อน
อร่อยอยู่แล้ว
เหมยอิงไปเข้าแถวเร็วเหมยอิงเข้าแถว ไปเข้าแถวเร็วเหมยอิงคนเก่งไปเข้าแถวเร็ว ให้ชิมน้ำก่อนปรุงนะขอบอกก่อนเลยนะ
ต้มแจกอะต้มใครไว้อะ บ้านโป่งอะ
เข้าแถวนู่น ลาดลีบ้านโป่งใช่ไหมเนอะใช่ไหมที่เขาบอกเรา นี่ข้าวต้มมัดด้วยนะคะ
หมดชุดนี้ก่อนเอาเร็วๆพวกรออยู่เร็วๆครับ
ได้ให้ผักมันด้วยแล้วก็ข้าวต้มมัดด้วยนะคะ
เข้าแถว
ปรุงเร็วๆ
ขอ
ค่ะเข้า
ครับปรุงเร็วๆครับ
ขอบคุณ ไปเข้าแถวไปเข้าแถวเร็ว
ผักด้วยไปเดินเอาเร็วๆไป
จ้าจ้าเข้าแถวนะ
แล้ว ไป
จ้า
เร็วครับเร็วๆครับทำเวลาหน่อยครับทำเวลาเอาไป
เออนั่นแหละนั่นแหละ เข้าแถวนะ
ทุกคน ชิมก่อนนะชิมน้ำก่อนว่าเราขาดอะไรนะคะต้องเติมอะไรไม่ใช่ใส่ตะบันใส่กันหมดทุกอย่างเลย
เก็บช้อนเก็บช้อนไปล้างด้วยนะ
ให้ชิมก่อนนะบอกก่อนนะชิมก่อน
หยิบเลยลูก
ไปไปไป
อย่าใส่จากเครื่องปรุงอย่างเดียวชิมแล้วเราต้องกินให้ได้ด้วยต้องกินให้หมดถ้าคนไหนไม่หมดไม่ต้องมาเติม
เดินเลย
ต้องให้หมด
ไป
จ้าจ้าผมก่อน
แน่ใจ
เอกเอาเอกไม่ต้องนะเอก
ถ้าแม่บอก
เอาแต่นี่เอกเอาไปเอกเดิน
แม่บอกน้องเดี๋ยวสิลืม
เอกเดินไปนู่นเลย
ถาดไม่ต้องถาดไม่ต้อง
ไปอาร์ตเอา
ถ้ามีหลายถ้วยมากเกินแล้วขยะจะทำให้ขยะเยอะมากนะคะทิ้งขยะเยอะมากถ้วยเดิมนี่แหละใครจะเบิ้ลก็เอาถ้วยก็มาใส่ นะ และลด ขยะด้วย
ปูนั่งนะเดี๋ยวผมมาให้ปู เดี๋ยววัวมาให้มึงให้แบบเมื่อวาน ไปอยู่ ไป ผมมาตรงนั้น อ้าวปรุงเร็วๆเพื่อนข้างหลังรออยู่อ้าว รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งครับ
เย็นรอก่อน รอทีละช็อตละช็อต
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บ
อ่ะปรุงกันให้ไวให้เร็วให้เร็วเพื่อนรอคิวอีกเยอะ ให้ไวเร็ว
ยกยก ยก มายืน
บอกก่อนนะ
ยก
เออ ชิมก่อนนะบอกก่อนนะชิมก่อนนะไม่จะใส่กัน ชิมก่อนนะ
ลูกอะลูกอีกคนนึงอะ ยิ้วไหวไหมมันร้อนเนอะ เอาไปสองถ้วยอ่ะลูกเดินไม่ได้ มาป่ะ
ไปยืนตรงน้ำส้มไปเวลามันหมดจะได้
ถ้วย
อันนี้เรามีถ้วยให้นะถาดไม่ต้องนะคะถาดเก็บเลยนะเรามีถ้วยโฟมให้ถาดเก็บค่ะถาดเก็บ
ร้อนนะ
คะได้เอาถ้วยโฟมไปเลยป้าไม่ต้องถาดค่ะนะวันนี้เราเอาก๋วยเตี๋ยวออกเนาะ ค่ะเราหยิบถ้วยไปเลย เพราะก๋วยเตี๋ยวนะคะเราไม่ต้องใส่ถาดเอาใส่ถ้วยโฟมเอาแล้วกินกันง่าย
อ่
ชิมกันหน่อยเด้อชิมกันหน่อยเด้อ มันจะไปเห็นเครื่องปรุงมาใส่กันหมดเลยไม่ใช่นะ
ครับนี่ครับดูครับแต่น้องดูครับดูครับ
ชิมมันก่อนนะ
คนใครสองคนบอก สองคนนี่ แม่มาด้วยกันไหม นี่สองคน
เอาไปให้คุณยายก่อน
แก้วคนเดินมาแก้วไป ก็ ไปเลยไปแล้วแมวสอนลูกไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นนะสนไหนสมัครได้จริงกว่ามือลำลูกตัวเอสสามารถกดแล้วสติ๊กเกอร์ได้อีกโมจิอย่าเกิน3ตัวนะจ๊ะ1 2พออย่า3 4 5อย่ากดรัวนะจ๊ะจะโดนปิดกั้นช่อง นี่คะน้องไบร์ทยังอยู่นะคะ ยังไม่ได้กลับนะคะ ที่ถามหาอยู่น้องอยู่โอ้โหวันนี้น้องม่อนเรา
เอาไป
โอ้โหวันนี้แต่งตัวซะแบบ
รับไป ไอมอนไป
นี่ค่ะ สมหน้า
ไม่ รีสอร์ทเอานี่ไป
ถือถ้วยไปเลยค่ะถือถ้วยไปเลย
รีสอร์ทไป
ถือถ้วยไปเลย
เดินอ้อมบอกว่ารีสอร์ท